สวัสดีครับ FC นะครับ วันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วินาทีแห่งการ รอคอยนะครับ เราได้ เห็นนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพลง หอบ ฝันมาหลังฮ้านนะครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ เฮารอคอยมา ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ฮอดมื้อนี้เวลานี้ <coughs> ได้ปล่อยเพลง ออกไปแล้วนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แฟนเพลง ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซอยกันเชียร์กดแชร์หลายๆเด้อครับเด้อนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้ปล่อย MV นะครับ ให้ FC ได้เบิ่งนะครับ เป็นเพลงที่ ม่วนหลายนะครับ ม่วนแฮงนะครับ บ่มีผู้ใดสิบ่นี่นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้าไปกดแชร์กดไลค์มื้อนี้1 ล้านให้ได้เด้อครับ FC นะ
เด็กตาดำดำก็ทุดม.3จบกศน ภาพจำ
ครับ FC เข้าไปเบิ่งเต็มๆนะครับเนาะทั้ง MV ทั้ง การร้องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นเพลงที่ม่วนแฮงนะครับ อาจารย์ผู้เขียนเพลงก็สุดยอดนะครับบอสโจนะครับ ผู้เพิ่น นำน้องอุ๋งอิ๋งเข้าสู่วงการนะครับ ถือว่าเป็น มื้อนี้แหละครับจะเป็นประวัติศาสตร์แห่งการ วงการเพลงลูกทุ่งนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับหรือว่า ของบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยน่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะครับว่า ปล่อยเพลงนะ1 ล้านวิว ภายในหนึ่งมื้อนะอาจจะบ่ถึงมื้อก็ได้นะตอนนี้บ่ฮู้ว่า ไป หลายหน่อยส่ำใดนะครับ แต่ว่าเชื่อว่า รับรองว่ามีคนเข้าไป ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับกดแชร์กดไลค์นะคนละแชร์ละแชร์นะครับ ล้านหนึ่งนี่บ่ถึงมื้อแน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ กระท่อมชมจันทร์ channel ก็ เฝ้าติดตามนะครับตั้งแต่เช้าแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับมาประชาสัมพันธ์ นะบอกพี่ๆน้องๆของ FC นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทั่วโลกทั่วไทยนะครับซอยกันเข้าไปกดแชร์กดไลค์หลายๆนะครับ เพื่อว่าสิให้น้อง อุ๋งอิ๋งนะครับได้ ประสบความสำเร็จนะครับในเส้นทางสายบันเทิงนะครับ ในการเป็นนักร้อง แค่ข้ามมื้อนะครับ เป็นนักร้องบ่ถึงเดือนนะครับ มี ชื่อเสียง ขึ้นมานะครับ เพียงข้ามคืนเท่านั้นนะหอบฝันมาหลังฮ้านนี่นะครับเพลงนี้แหละครับที่เฮ็ดให้น้องเพิ่นได้เกิดในวงการนะครับ เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผู้ทุกคนนะครับเข้าไปกดแชร์ให้หลายๆนะครับ นะเป็นเพลงที่ มีความหมายนะครับ นะน้องอุ๋งอิ๋งแสดง นะออกมาได้ อย่างได้อารมณ์นะครับอย่างได้อารมณ์ของเนื้อเพลงเนื้อหาของเพลงนะเบิ่งแล้วมันประทับใจนะครับเบิ่งแล้วมันประทับใจนะครับ เบิ่งแล้วก็น่าประทับใจนะครับสำหรับบทเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านอย่าลืมนะครับเด้อมื้อนี้หมดมื้อนะครับเข้าไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งครับ เฮา มาเกาะติดสถานการณ์นะครับ มาให้ลุ้นไปกับบอสโจลุ้นไปกับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับส่งลูกหลานให้ถึงฝั่งฝันนะครับโดยการกดแชร์กดไลค์ให้กัน หลายๆนะครับ กดให้หลายๆเลยนะครับ นะ บอก พี่บอกน้องเนาะผู้ใดมี โทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปนะครับหอบฝันมาหลังฮ้านว่าซั่นนะเข้าไปฟังเลยนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับสำหรับบทเพลงนี้นะครับ กระท่อมชมจันทร์ ก็ มาให้ แฮงเชียร์แฮงใจนะครับ ก็ติดสถานการณ์มื้อนี้นะครับ ในการที่จะลุ้นว่าเป็นจังไดฮอดไสแล้วไป เป็นจังไดในการลุ้นนะครับ หอบฝันมาหลังฮ้านนะครับถือว่าเป็นบทเพลงที่โอ้ยดังหลายนะครับ ดังหลาย <laughs> นะเบิ่ง MV แล้วก็น้ำตาสิไหลนะครับ ตอนนี้ ก็ 22 นาทีนะครับ 22 นาทีนะครับตั้งแต่พัดปล่อยเพลงไปเนี่ย เป็นเพลงที่ มีความกินใจนะครับ ความกินใจนะ เป็นเพลงที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพิ่นให้น้องนะครับ ได้มีเพลงเป็นของเจ้าของนะครับ โดยบอสโจนะครับ หาอาจารย์เพลง ครูเพลง เขียนเพลงให้นะครับ ซึ่งก็เป็นเพลงที่ม่วนนะครับ ได้กับเนื้อหาสาระ ได้กับเข้ากับตัวน้องของเพิ่นนะ เข้ากับชีวิตของเพิ่นได้อีหลีนะครับ เป็นการลงโตนะครับ เป็นเพลงที่ลงโตอีหลีนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ยังมีเวลามื้อนี้หมดมื้อนะครับ เข้ามากดแชร์กดไลค์ให้ทะลุ 1 ล้านให้ได้นะครับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะครับ หลายๆ ช่องก็ซอยกันเนาะ แต่ละช่องที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ทุกคนก็คงสิลุ้นกันไปนะ ทุกคนเข้าไปนะครับเด้อ เข้าไปนะครับ พิมพ์หอบฝันมาหลังฮ้านเข้าไปก็ได้ฟังแล้วนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้อีหลีนะครับ เพื่อว่าทุกคนจะก้าวไปสู่ฝันของเจ้าของนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือกันนะครับ เพิ่นหอบฝันมาหลังฮ้านก็เพื่อว่าเพิ่นอยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนำเขานะครับ จากเด็กน้อยตัวน้อยๆ เด็กน้อยบ้านนอกผู้หนึ่งนะครับ หอบฝันมานะครับ หอบฝันมาแต่น้อยนะครับ จนว่ามาฮอดหน้าฮ้านนะครับ คันสิเว้าแล้วก็คือหอบมาตั้งแต่น้อยๆ หอบฝันขึ้นเวทีนั่นนี่นะครับ ไปประกวดนั่นนี่นะครับ นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่งเสริมนะครับ จนฮอดมื้อได้หอบฝันมาหลังฮ้านอีหลี มาหาบอสโจ มาหาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นะ แล้วก็บอสโจก็มีความฮักนะครับ ได้ต้องการส่งเสริมนะครับ เป็นคนหนุ่มไฟแฮงในการบริหารวงนะครับ เป็นหัวหน้าวงหรือว่าเป็นบอสเนี่ยนะครับ ก็มีความเห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮา อนุรักษ์ไว้ เห็นน้องเสียงดี น้องมีความเป็น ความใสซื่อ พูดง่ายๆ เป็น มีนอบน้อมนะครับ ก็บอสโจรับไว้ แล้วก็เอามาสร้างนะครับ จนมาฮอดมื้อนี้ หอบฝันมาหลังฮ้านก็มาถึงบทเพลงที่สำคัญนะครับ เข้าไปแชร์ไปไลค์กันให้หลายๆ เด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ ฝากน้องอุ๋งอิ๋งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปรีบๆ ไปเด้อนะครับ รีบไปนะครับ ไปกดแชร์กดไลค์ทุกท่านนะครับ หอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วกดเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ